สวัสดีครับผมผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม กะขีดมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของพอสร้างคมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่ห้าธันวาคมสองห้าหกแปดพอสร้างเป็น ต่อเติมเฮียนอยู่ข้างหลังนี่เนาะพี่น้องเนาะกะขีดมาเกินให้สะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนามันคือมันออก บนนี่เก้าแปดล่างนี่คือสามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่แหละของพอสร้างนี่เลขวิ่งเข้าเจ็ด เลขวิ่งเข้าเจ็ด ขั้นพี่น้องซ้อยก็สิได้อยู่ที่พี่น้องนี่ถ้าเฮาซ้อยเฮาหยังก็สิได้อยู่เด้นี่ เห็นบ่ สาม เจ็ดศูนย์นี่เพราะว่าเลขมันออกสามเจ็ดเนาะ เห็นบ่คันมันซ้อยได้เด้นี่ นี่ เห็นบ่ แต่ว่าเลขวิ่งเข้าเจ็ดเข้าตัวเน้นอยู่นี่ หกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดเห็นบ่ ถ้าพี่น้องเฮาซ้อยก็สิได้อยู่นี่สามเจ็ดนี่ เนาะพี่น้องเนาะ พอสร้างเป็นเฮ็ดห้องเฮียนอยู่หลังบ้านนี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปรับไปชมไปดูด้วยกัน อ่ะพอสร้างสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เมื่อคืนนี่เขาตะเล็กวิ่งเนาะ
ครับผม
แต่ว่าขั้นพี่น้องตัดซ้อยได้อยู่ดิ สามเจ็ดศูนย์เด้
ครับผม
อ่า สามเจ็ดศูนย์น่ะถ้าพี่น้องเขาสิซ้อยว่าซั่นน่ะ
ไอ้ มันก็มาอีกสูตรใหม่อีกสูตรเก่าอีกบานนี่
อืม เอาก็ยังว่าจะเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนเว้าแต่เว้าแต่ปีกายนี่แล้ว
ว่า บ่แล้วก็เว้ากันอยู่นี่อยู่
แม่นอยู่ตอนปีปีกายก็เว้ากันที่นึงเลยเด้
ว่า
โซกันที่นึงล่ะ
ว่าสูตรนั้นเข้าบนล่าง ยับมาสูตรบนล่างมันก็น่าบาดนี้มาเข้าสูตรเคยปล่อย เออ
อืม
ตำเล่าก็ได้ นี่ก็ตำเล่า
โอ้ ออกบันไดดาวบันไดใหม่บ่นี่จักเท่าไหร่ล่ะ
บ่แล้ว
บ่ตัวยืหายืมมา
ของยายส่วนไหม
เอาแผงเอ็ดกับเสาเหล็กคือบ่ไปนะคือบ่ไปนำกัน
บ่บ่ไปนำกัน
ไปคนละทีบเลย
โอ้ย
เอาไว้เลยบ่ตัดทิ้ง บ่เกะกะดอกอยู่มุม ตัดก็เอาไว้ซื่อ
บ่ไปซื้อแล้วว่าจะเฮ็ดขาห่ม
ฮะ
ไว้เฮ็ดไว้ขาห่ม ขาห่มยามไปตกเบ็ด
โอ้ แต่นักขามก็สิบ่ซี่เลยแล้ว
เอาบ่ล่ะเนาะก็เฮาก็ตัดขาแขนเนาะ
ว่า
เขาตัดขาแขนเด้อ ลูกไส้หลานไปได้ขั้นละห้าร้อยก็ไป
มา
ไปบนใต้เนี่ยขั้นละห้าร้อย บาทนี้มาบาทนี้มา มักบ่าวที่บาทนี้ โอ้ยใครอยู่เขาต่อเขาลดให้
เท่าไรล่ะพ่อ
หกร้อยต่อได้ห้าร้อย
อันอยู่บ้านนั่นเด้
บ้านตรงสปา
บ่อันนั้นไหม
เด้
คือว่าไปสิทธิ์ทั้งหนองแวง
น้องแว่งกับไป
ไอ้บ้านใด
กับน้องแว่งเลยล่ะ
บ่
น้องบ้านกับเจ้าใหญ่ๆกว้างๆนั่น
ได้เสียเงินมัน
คันละสองร้อยน้องแว่ง
ติ บ่อันมันอยู่หน้างานเขาเจ้ามักสิทธิ์นะ
เออเขาเจ้าสิไปฝากพ่อว่าสิไปฝากข้างใน ซื้อไปแล้ว เออ แต่ว่าสิพาเขาไปรูปของเลย ไม่ไปรูปของหรอวะ ว่าสิไปรูป บ่ บ่ได้แว่ ลืมแว่กินยาแล้วมันไข้แน่แล้ว ก็เลยบ่ได้ซื้อมา
มาแม่ ไปทางไหนล่ะ
เอาเลยเอาเลย
เว้าผู้เดียวบ่เว้าบ่เก่งนี่เว้าผู้เดียวบ่ได้นี่
เก้ากับแปดที่มานำกันวะนี่
เอามาและเด้
ฮะ
มันมาและเด้เมื่อคืน
มาแล้วบ่
อือ
อันนี้เลขวินบ่มีเห็นบ่
อ้าวเลขวินเริ่มเขียนลง
เลขวินเลขประกบบ่เป็นหยังดอก เอฟ ซี เพิ่นฮู้อยู่
เออสองสามสี่
สิเบิ่ง เออสอง สาม สี่ที่เป็นตัวท้ายมันน่ะรู้อยู่รู้คือเขา
สอง อ่าโอ้ยวาย
เพราะว่าหลักมันก็คือแปดกับเก้านะ
ครับผม
เพิ่นฮู้คือเขา
อืม แต่ว่าเน้นที่เก้าแปดกับเก้า ชอบไปที่เก้า จับคู่เอ้ยจับคู่ก็มีแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ สามตัวก็มีห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสองห้าเก้าสี่ ตัวผมชอบ สองตัวก็เก้าสี่เอ้ยเก้าสองเก้าสี่
เก้าสองเก้าสี่
ทะลักแปดกับแปดสองแปดสี่ ทะลักแปด แต่สามสี่มากอะแปดสามเก้าสาม
คันแม่น
ยังว่า
คันแม่นนั่นนั่นเนาะคันมันชุดยันแต่ว่าที่แน่ๆนี่ต้องมีมาละแปดกับเก้าเนาะ
อ่า ครับผม
แปดกับเก้านี่ต้องมีมาให้เห็น
เมื่อคืนก็มาแต่ตัววิ่ง
เออเมื่อคืนนี่เขาเรียกวิ่งอยู่
อ่า ตัวจับคู่เป็นเจ็ดสอง โอ้ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองบ่ฮอดเจ็ดสาม
ไปบ่ฮอดไปบ่ถึง
บ่ฮอด
จังสั่นละเมื่อเที่ยงก่อน
อืมข้ามขัวบ่ได้
อืม
งวดนี้ก็ชอบไปเก้าจะสิมาอีกว่าต่อต่อบ่บูดิเก้าก็ได้ ถ้าเก้าบ่มากก็ลักแปดก็มีแปดสองแปดสามแปดสี่อืม
แปดสองแปดสาม
ถ้าเก้ามาต่อก็จับให้เก้าสองเก้าสามเก้าสี่
น่าใส่ถ้ามันใส่ก็ใส่คู่นั่นน่ะแปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามนี่นะ
มันสมัครเลขวินก็เลขวินก็มีสองสามสี่ถ้าสีถ้าสีซ้อยอืม
แปลงสันนี่ เออเลขวินมัน เพราะเพราะว่าลืมบ่ได้เขียนในเบิ่งเนาะ
ซ้อยวิน ครับผม
แต่ก็รู้คือเก่าล่ะ
อืม
ตัวประกบมันก็สองสามสี่
อ่า
อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ
ครับผม
คันมักก็จังจัดเนาะพอสร้างบ่มักเฮาก็ผ่าน
ครับผม อืมดับเบิลกับแปดแปดเก้าเก้า ดับเบิล
เออวันศุกร์เนาะ
ครับผม
วันศุกร์บ่แน่เด้
อ่าถ้ามาเบิล
อืม เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อ คันมักก็จังจัดบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่ะพอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ นี่แหละพี่น้องอันที่ว่า พาลูกไส้ลาไปซื้อว่าวนี่ล่ะ ราคาหกร้อยนี่ นี่เบาเบาจุฬา เบาจุฬา จนล้นกล้องพอแล้วมึงเนี่ย เนาะพี่น้องเนาะ ราคาหกร้อย บางมองก็เป็นพันพุ่น อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจออีกรอบ ถ้าพี่น้อง นี่พี่น้อง ถ้าพี่น้องมักซ้อยก็คือ เก้าห้าห้าเก้านี่เด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องมักซ้อย เพราะว่าเพิ่นเอาหาเป็นหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะห้าหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าเขียวหาไปจับใส่ ห้าแปดสามห้าแปดสองห้าแปดสามห้าแปดสี่สี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหาเพิ่นเอาหาเป็นหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเขียวเอาเก้าห้าห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อเห็นมองว่ามันนึงกันไปบ่ฮอดไปบ่ถึง ได้ออกสามเจ็ดของเพิ่นเป็นได้แค่เจ็ดสองสองเจ็ดเห็นบ่พี่อยู่พี่ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ คันมักก็จังจัดบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม